ข้างบนเป็น
ก็ขึ้นมาข้างชั้นสองก็จะมีภาพนะคะ ภาพ ของหลวงปู่แล้วก็ ประวัติการเดินทาง ทำกิจกรรมไป
เป็นหมอง
หลายแห่งหลายหนหนหลายแห่งนะคะ
สัญลักษณ์
นี่
เป็นสัญลักษณ์เป็น
อืมอันนี้ก็ออกบิณฑบาต ห้ามจับบางอย่างนี้
เดี๋ยวเพิ่นเก็บภาพหลายๆก่อน
ค่ะเก็บดู คือก่อนที่จะแบบ ประสบความสำเร็จใดๆต้องอดทนต้องมีวินัยถูกไหม ดูดิภาพแต่ละภาพเนี่ยปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เคร่งครัดศึกษาอย่าง ถ่องแท้ให้
ฉันตา
ทะลุปูโป่งไปเลย
ฉันไม่ต้องฉันมาก
ค่ะนี่แหละค่ะ พระอาจารย์ทองรัตน์ อืม หลวงพ่อชาสมุทโธ
สายจารุอัน
หลวงพ่อ สาย
หมอยาว
ทุกองค์นี้แบบปฏิบัติแบบ
อันนี้วัดหนองยาว เวลาถึงไอ้ครบรอบไอ้ไอ้ที่ท่านมรณะเนี่ยคนมาทำบุญเยอะนะคะ
เนาะ
มา
ต้องมาแล้วมีคนศรัทธาท่านเยอะ
อืม
เยอะมาก
คนมากันเยอะเลย
ค่ะ
มาทำโรงทานมาทำอะไร ที่ของแกด้วย
อุ้ยอ๋อ ตอนที่ เนาะเดินไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องใช้ พิพิธภัณฑ์ เปิดให้ชมให้ดูนะ ประวัติของ ท่านถ้าใคร สนใจอยากมาโอ้ หลวงปู่ชา ลูกหลานเดินทางมาจากไกล จากโน่นนิวซีแลนด์ มากราบไหว้บูชาขอบารมีปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ อยู่ดีเป็นสุข ก็ ขอบคุณพี่อดิศักดิ์เป็นอย่างงามซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่ได้เคารพนับถือคำสั่ง คำสั่งสอน ของท่านก็ทำให้กระจ่างในรสพระธรรมเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ลึกซึ้งกับคำสอนนั้นก็ได้นำไปปฏิบัติก็ได้พบแต่ความสุขสงบ ลูกมาในวันนี้ก็ขอขอบุญบารมี ต่อไปจะได้ฟังคำสอนของท่านเช่นกัน ใน YouTube ในเว็บไซต์ เป็นบุญบารมีเหลือเกินที่ได้มาเยือนมาได้มากราบไหว้ เดินมาทางมาอุบลราชธานีเพื่อมา เยี่ยมกิติศักดิ์หลวงพี่ไม่สบาย ตอนนี้ได้ล้มป่วยและเสียชีวิตไปเพิ่งจะ ไปลอยอังคารค่ะทำบุญเสร็จ ก็อยากจะบอกหลวงพี่กิติศักดิ์ว่า เมียภรรยาของหลวงพี่กิติศักดิ์นางสาวธรรมรัตน์เนื้อหานันท์ ก็จะเจริญ ตามรอยของหลวงพี่กิติศักดิ์ที่ได้แนะนำให้รู้จักหลวงพ่อ ชาหลวงปู่ชา
ขอขอแผ่บารมีแผ่บุญกุศลให้แกด้วย
ค่ะ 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 ค่ะขอ บุญบารมีของของท่านจงปกปักรักษาดวงวิญญาณของคุณพี่กิติศักดิ์ซึ่งวันนี้ได้ไปลอยอังคารขอให้อยู่อยู่เย็นเป็นสุขทั้ง ในภพหน้าตลอดกาลและนานเถิด สาธุ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรก
เนี่ยค่ะไม่ค่ะตอนมาครั้งแรกตกใจ
มีรถตู้วิ่งหลายคันเลยไม่รู้ รถตู้ของข้าราชการ อ๋อ โรงเรียน นาคูน มีรถตำรวจนำด้วยนะ วัดหลวงปู่ชานะคะทุกคนอำเภอวารินชำราบนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะ นี่มีรั้วไปนู่น นี่อาคารพิพิธภัณฑ์เนาะ
นายใหญ่มา
ค่ะ มีรถมีรถขบวนอะไรมาเนี่ย หลายคันเลย ไอ้มีมีกี่ตึกคะเนี่ย
มันมันเป็นไอ้นั่นมันกลับไปนู้นก็ได้
ไปได้ไหม ไปได้ปะ
มัน
ทางนี้มันมันมีอะไรอีกไหม
ก็มีกุฏิพระนั่นแหละค่ะ
อ๋อทางนู้นเป็นกุฏิพระแน่ๆเลยนะมีประตู
ค่ะ มีกุฏิพระนั่นแหละทางเข้าไป
อ๋อแดนแดน ความพระพุทธศาสนาอืมกุฏิพระทางนู้น อืมโอเค ดูรอบๆพอประมาณเนาะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่ก็ได้
จ้ะ
หน้ามาใหม่ เพราะว่าเวลามันจำกัด โอ้ยตกใจ
ปกติพระที่มา
เราเดินดูตรงนั้นนิดนึง
ดูดี
โอ้ต้นไม้นี่งามอีหลีพุ่นละโอ้ขึ้นไปอย่างสูงเลย ถ้าปีนขึ้นไปต้องใช้เวลาอย่างนานมาก
อ่า
นู่นนู่นเจดี
ดูดี
อ๋อถ้าเจดีออกไปอีกสี่ร้อยเมตรอู้ไปไม่ไหวละสี่ร้อยเมตร มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เราไปดูตรงโน้นเขาทำอ๋อมีมีมีงานกิจกรรมอะไรเนี่ย ต้องมีต้องเป็นต้องมีเจดีสวยๆแน่ๆเลย
อุ้ยใหญ่
ใหญ่ใช่ไหมคะ
เดินทั้งวันไม่อันนี้หรอก
เนาะ แล้วไม่มีรถบริการอะไรเนาะ
ไม่ไม่
ไม่มีนะคุณอยากเดินคุณก็เดินใช่ไหม
เออ
คุณอยากชมคุณก็ไปอืม
เออ
ใช่
เดินทั้งวันก็ไม่รอบหรอก
ได้มาไหว้แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วอืมเดี๋ยวเราก็ไปไปออกไปก็ได้
เออ เออ
ดีแล้วท่านี้เป็นบุญมากแล้วได้มากล่าวบอกคุณพี่กิติศักดิ์
เออ
แกจะดีใจมาก
อืม
มันจะภูมิใจในตัวเมียแก
เป็นบุญตาแล้ว พาแกมาทำบุญวันที่
ใช่ เนาะ
ลอยอังคารแก
เออสุดยอดเลย
เป็นบุญแกบุญเยอะนะบุญหลาย
ค่ะ บุญเยอะ
เออ
มีแต่ความสุข
พาแกได้มาทำบุญมากราบไหว้หลวงปู่
อืม ใครจะนึกเนาะ
อืม
ใครจะทำให้แกถ้าไม่ใช่เมียแกไม่มีหรอก นึกไม่ถึงนะ
อืม ทำบุญ เป็นบุญของแก ที่ แกพาแกมา
ค่ะ โอเค
เดินทั้งวันก็ไม่รอบหรอกป่ะ วัดเนี่ย
ใช่ไหม
มันใหญ่มาก
ใช่ไหม
เดินทั้งวันไม่รอบ ใหญ่ ไหนล่ะ โซ่ไปไหน
เออ
เดี๋ยวไปมา
โอเค วันนี้เราจะดูแค่นี้นะคะทุกคนเราจะไม่เดินไปอีกเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้ววันหน้ามีโอกาสเราจะมา มาไหว้มากราบหลวงปู่ชาอีกนะคะทุกคน เอ่อประวัติหลวงปู่ชาเข้าไปดูในได้ในเว็บไซต์เนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย thank you.